Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาน้องโซดาเฮงนะคะ มาเดินกินหญ้าค่ะ นี่ น้องก็มาเดินกินหญ้านะคะ ตรงหน้าบ้านของเรานั่นเองค่ะ วันนี้น้องอารมณ์ดีนะคะ สดชื่นสดใสมากๆเลยโซดาเฮงขาคนสวย ไหนให้พี่ๆเขาดูหน้าหน่อยสิคะลูก คนสวยขาลูกโซดา นะเข้าไปถ่ายไม่ถึงนะลูกนะ มันไกลอะค่ะลูก ไหนหันมาหาคุณนาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะลูก หันมาหาพี่ๆเขาหน่อยสิคะลูกสาว ลูกสาวจ๋า นะลูกสาวหันมานี่เร็ว หันมาหน่อยเร็วคนสวยจึงจึงจึงโอ้ยขอเห็นหน้าหน่อย เห็นหน้าหน่อย โอ้ยสวยจังเลยวันนี้ หนูสวยจังเลยค่ะลูกสาว หนูมองกล้องหน่อยสิคะ ลูกโซดาเฮง เป็นไงคะ ทำอะไรคะ ดมกลิ่นอะไรนะคะเนี่ย หนูกำลังทดสอบกลิ่นอะไรคะ วันนี้หนูน่ารักไหมคะทุกคน โอ้โอ้โอ้ปีนใหญ่เลย โอ้ยคุณน้าจับกล้องอยู่นะคะลูก ไปไม่ถึงนะคะเนี่ย กำลังทำอะไรคะ วันนี้ออกมาสำรวจตรงหน้าบ้านของเราค่ะ ดมกลิ่นใหญ่เลยว่า มันคือกลิ่นอะไรใช่ไหมคะ ดูลูกโซดาสิคะ ลูกโซดาเฮงเนี่ยเสื้อมันตัวเล็กเกินไปแล้วนะลูก แอบมีพุงนะคะ พุงยุ้ยจังเลยลูกสาว ลูกสาวจ๋า คนสวย คนสวยขามานี่สิไม่เอาไม่เอา ตรงนั้นมันมีอะไรล่ะ มันดมอะไรอะไม่เอามานี่มา มาเร็ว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 หันมาหาน้าก่อนเร็ว คนสวย ลูกสาว ให้พี่ๆเขาเห็นหน้าหน่อยสิลูก ลูกจ๋า ลูกโซดา โซดาเฮง มานี่ มานี่ ให้นะเสียงดุแล้วนะคะ คนสวยมานี่แล้วค่ะ คนสวยมองอะไรอ่ะหือเนี่ยดมอะไรนักอะมันไม่มีอะไรหรอกลูก มามาเดินกินหญ้ากันดีกว่าเร็วมา คนสวยขา โซดาเฮง มาเดินกินหญ้าเร็วค่ะ มานี่เร็ว มานี่มาหาน้าเร็ว มาหาน้าเร็ว มาหาน้าเร็วคนเก่ง อ่ะอ่ะโชว์ตัวพี่ๆเขาหน่อยเร็วอ่ะเดี๋ยวนะจะให้กินหญ้าตามอัธยาศัยแล้วค่ะ มาเร็วเร็ว มองกล้องนิดนึงนะคะ คนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะอ้าว ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวต้องให้หนูอ่ะ กินหญ้าพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วนางไม่ค่อยชอบกล้องค่ะ แต่ว่าเราก็จะมาถ่ายนางทุกวันนี่แหละค่ะ ขอหัวใจแล้วก็ขอกดติดตามน้องโซดาเฮงด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องกินหญ้าก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ โชว์บันท้ายกันนะ จุ๊บจุ๊บ